สวัสดีครับ วันนี้พบกับกรุงเทพต้องมาก่อน จะพาไปสำรวจเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีชมพู พื้นที่แจ้งวัฒนะ แน่นอนครับว่าเป็นการจราจรของถนนเส้นนี้ รถติดมากและการเดินทางค่อนข้างที่จะไม่ทั่วถึง ถึงได้มีประชาชนใช้รถยนต์เป็นการส่วนใหญ่ และรถเมล์ก็ค่อนข้างน้อย ไม่สามารถเดินทางไปชานเมืองอื่นได้ ยกเว้นรถเมล์บางคันที่ส่วนใหญ่แล้วจะเข้าเมืองเป็นการส่วนใหญ่ ในคลิปนี้ก็จะไปดูความคืบหน้าของสถานีเมืองทองธานี พากันไปรับชมด้วยนะครับ จุดที่เรายืนอยู่บนสะพานลอยจะพบกับคานทางวิ่งรถไฟฟ้า ที่อยู่ในระดับของศีรษะคนที่สามารถลอดใต้คานได้และไม่เป็นอันตราย เพราะจะมีรถไฟฟ้าที่วิ่งอยู่เหนือคาน คงไม่มีใครไปกระโดดไปชนเข้า มันคงจะเห็นรถไฟฟ้าที่ใกล้ที่สุดแล้ว ถ้าเราดูจากข้างบนเราจะเห็นว่ามันมีทางเดินฉุกเฉินที่รถไฟฟ้าเกิดขัดข้อง ผู้โดยสารจะสามารถเดินบนแผ่นเหล็กตรงกลางเพื่อไปยังสถานีใกล้เคียง จากนั้นผมก็จะเดินทางต่อไปยังสถานีเมืองทองธานีก่อนถึงนะครับ ก่อนถึงสถานีเมืองทองธานีที่อยู่บริเวณเยื้องๆกับซอยเมืองทองธานี สาระของคลิปนี้คือเหตุผลของการตั้งชื่อสถานีเมืองทองธานีว่าทำไมถึงมีการตั้งชื่อลักษณะแบบนี้ เพราะคนส่วนใหญ่จะคุ้นเคยกับพื้นที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติมากกว่า ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่โดยรอบของเมืองทองธานีที่อยู่ในตำบลคลองเกลือจังหวัดนนทบุรี แต่ที่ทำให้คนเข้าใจผิดคือเมืองทองธานีคนส่วนใหญ่จะรู้จักในชื่อของศูนย์การประชุมแห่งชาติซะมากกว่า เพราะการเดินทางของผู้โดยสารนั้นจะมีความสับสนว่าจะเดินทางผิดสถานี ดังนั้น BTS ก็มีแนวคิดที่ว่าจะเปลี่ยนชื่อสถานีรถไฟฟ้าใหม่ คือสถานีเมืองทองธานี ชื่อรหัส PK9 เปลี่ยนเป็นสถานีมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชขึ้นมาแทน โดยจะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่ว่าเราสามารถที่จะระบุตำแหน่งสถานที่การศึกษาให้คนเข้าใจง่ายขึ้น และเวลาการเดินทางไปยังพื้นที่ภายในของเมืองทองธานีที่มีรถไฟฟ้าอยู่ 2 สถานี ได้แก่สถานี Impact เมืองทองธานีกับสถานีเทเลสาเมืองทองธานี ก็สามารถไปเชื่อมต่อที่สถานีศรีรัตน์ที่เป็นสถานีรถไฟฟ้าเชื่อมต่อระหว่างไปส่วนต่อขยายรถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วงศรีรัตน์เมืองทองธานี รูปแบบของสถานีเมืองทองธานีสำหรับชื่อปัจจุบันเป็นสถานีที่มีทั้งหมด 2 ชั้น อยู่ในระดับดิน เหมือนสถานีมีนบุรีและสถานีหลักสี่ และสถานีเมืองทองธานีก็ประกอบไปด้วยชั้นจำหน่ายตั๋วที่อยู่ในชั้นระดับดิน และชั้นที่ 2 เป็นชั้นชานชาลา มีวัตถุประสงค์คือการลอดใต้ทางพิเศษต่างระดับแจ้งวัฒนะ เพราะไม่สามารถเดินทางตัดทะลุตามเกาะกลางถนนแจ้งวัฒนะได้ ทำให้ต้องมีการเบี่ยงหลบหลีกเข้าไปยังไทยพัสดุ แล้วก็ลอดใต้สะพานอีกครั้ง แล้วเข้าสู่แนวเส้นทางของบนถนนแจ้งวัฒนะอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเข้าสู่สถานีศรีรัช การเดินทางไปยังพื้นที่ภายในเมืองทองธานีสามารถลงที่สถานีศรีรัช ซึ่งเป็นรถไฟฟ้าสายหลักของรถไฟฟ้าสายสีชมพู ชื่อรหัส PK10 เพื่อเชื่อมต่อไปยังสายเมืองทองธานีอีกชานชาลาหนึ่ง เพื่อเข้าสู่สถานีอิมแพคเมืองทองธานี และทะเลสาบเมืองทองธานี ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของส่วนต่อขยายรถไฟฟ้าสายสีชมพู ซึ่งสรุปว่าสถานีนี้ก็จะมีการเปลี่ยนชื่อสถานีเพื่อไม่ให้คนอื่นเกิดความสับสนในการเดินทาง ว่าถ้าคนคิดจะไปเมืองทองธานีเพื่อมีวัตถุประสงค์ในการเดินทางคือไปดูงานนิทรรศการหรือไปศูนย์สอบ เข้ามหาลัยหรือศูนย์สอบ เข้าโรงเรียนอื่นๆเนี่ยก็อย่ามาลงที่สถานีที่อยู่หน้าซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ดหรือจะพูดง่ายๆว่าตำแหน่งสถานีชื่อรหัส PK9 เนี่ยจะทำให้เสียเวลาไปช่วงเวลาหนึ่ง อันนี้ผมขอมองว่าสมควรที่เปลี่ยนชื่อสถานีใหม่เป็นสถานี มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ก็หวังว่ารถไฟฟ้าสายสีชมพูก็จะพร้อมเปิดให้บริการได้ในกลางปี 2565 ขอขอบคุณที่ติดตามและขอขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ